เนี่ยเดี๋ยวท่านนายกนะถ้าสมมุติเป็นแฟนคลับพี่ เนี่ยครับ
ไม่เอาผมถือให้อ่ะผมถือให้พี่หมอชี้เลยอ่ะ
เนี่ยครับเนี่ยครับเป็นใบสมัครงานพี่หมอ
ครับ
อีกก๊อกหนึ่งนะครับก็คือพรบไม่ได้เรื่องใช่ไหมก็ขอพรกแล้วกันขอให้ท่านนายกนะครับ มาร่วมกันครับออกหาเงินก็ได้เพราะว่าเรารู้ว่าท่านนายกหาเงินเก่ง
อ๋อนี่เรซูเม่
เรซูเม่ของผมครับเนี่ยครับไปสมัครงานเมื่องาน
อืม
Jobs Expo
เสาร์อาทิตย์ที่แล้ว
ยังไม่ได้ยื่นยังยื่นไม่สำเร็จ
ทำไมอะครับ
ถูกตำรวจขวางนะสิ
เหรอตำรวจไม่ให้เข้า
ใช่ประชาชนเนี่ยพี่หมอไปตั้งแต่ระยองถูกไหม
อ่าก็พี่หมอไม่ใส่เสื้อหรือเปล่า
ไปตั้งแต่สะพานพุทธระยองใส่วันนั้นใส่
วันนั้นใส่นะ
ให้ใส่เป็นเกียรติมากเลยใส่เสื้อบวกกระจงกระเบน
อ่าเข้าไปในที่ไหนไบเทคบางนา
ไบเทคฮ9899
เขาไม่ให้เข้าอ่ะ
เขาให้เข้าแต่ว่าเขากันทุกทางเลยไม่ให้ประชิดตัวนายกเพื่อรับเรซูเม่นะ
อืม
เรซูเม่ผม
อ๋อแล้วทำไมต้องไปยื่นนายกเขาก็มีบูธรับสมัครงาน
เขามีผู้รับสมัครงานเยอะแยะเลยแล้วแกก็มาเปิดแกเกิดกดปุ่ม
เออ ใช่ไง
เราก็ขอรับสมัครงานเพื่อที่จะมาช่วยให้ขอเงินคืนหรืออะไรก็ได้ แต่เราขอคิดว่าในเมื่ออำนาจตัวเขาเรียกว่าอะไรนะอำนาจ
อืม
กฎกระทรวงอะไปไม่ถึงขออำนาจพรกแล้วกันออกพรกเงินกู้ให้กับผู้ประกันตนเนาะ
ครับ อืม
ก็ขออย่างนั้น
ล่ะ แล้วก็เอาเงินประกันสังคมไปค้ำไว้
ไปค้ำ
เออเงินตั้งเยอะแยะนี่
ใช่คุณออกพรบหรือพรกก็ได้ไม่ต้องไปเกี่ยวกับพรบประกันสังคม
เออ ครับ
เนาะท่านนายกเนี่ยเป็นผู้ที่มีอำนาจก็ช่วยผู้ประกันตนที่กำลังเดือดร้อนแล้วกัน
ครับผมครับผม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ